ค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดมีพื้นที่นะคะนาข้าวแล้วก็มีการปลูกข้าวนั่นก็คือทุ่งกุลาในที่สำคัญก็คือเพิ่นมีข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในจังหวัดของเพิ่นเพิ่นมีการนำนะคะข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านี่แหละค่ะมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เป็นครีมบำรุงผิวนะคะเป็นครีมนวดเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพล่าสุดตอนนี้ทางจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเพิ่นได้มีการประเมินในเรื่องของโครงการอาชีวะสร้างสรรค์แปรผันสู่ธุรกิจนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานนี้เป็นระดับชาติเลยนะคะโดยนายทรงพลใจกริมค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นได้เป็นประธานกล่าวต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการพัฒนาศักยภาพธุรกิจอาชีวะสร้างสรรค์ผันแปรสู่ธุรกิจนั่นเองนะคะก็มีหลายหน่วยงานเข้าร่วมในเทื่อนี้นะคะโดยจังหวัดศรีสะเกษมีจุดเด่นนั่นก็คือทุ่งกุลาร้องไห้นะคะเป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิข้าวหอมมะลิชั้นดีของโลกนะคะเพิ่นมีการประกอบธุรกิจภายใต้แบรนด์ที่ชื่อว่าสุพรรณิกาคอสเมติกนะคะมีการนำเสนอเรื่องของจุดเด่นข้าวหอมมะลิชั้นดีข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้ามาเป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์อย่างเช่นครีมบำรุงผิวสบู่เหลวแชมพูครีมนวดที่มีคุณภาพได้รับการันตีนะคะรางวัลต่างๆบ่ว่าจะเป็นรางวัลชนะเลิศสิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ระดับจังหวัดระดับภาคและก็รางวัลระดับชาตินะคะมีการแข่งขันออกบูธนะคะและก็มีการนำเสนอขายผลิตภัณฑ์ชุมชนโครงการตลาดนัดบริหารธุรกิจรางวัลชนะเลิศระดับห้าดาวหลากหลายรางวัลเลยทีเดียวนะคะก็เลยมีการมาประเมินกันในเทื่อนี้ในขณะนี้เองก็คือทางร้อยเอ็ดก็ยังเป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงนะคะและก็ให้เป็นสถานที่ในการเรียนรู้ให้กับสถานศึกษาและก็จังหวัดร้อยเอ็ดเองถือเป็นแบบอย่างสำหรับการดำเนินงานของเยาวชนคนรุ่นใหม่สร้างแรงจูงใจให้แก่เยาวชนในระดับอาชีวศึกษาในการที่จะต่อยอดผลงานผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์และก็ส่งเสริมทักษะอาชีพเพื่อให้เกิดผู้ประกอบการหน้าใหม่ที่มีศักยภาพต่อไปในอนาคตนั่นเองค่ะ